เช้ามา ก็เห็นนอนอยู่ในรังนะคะ รังใบนี้ค่ะ ซึ่งรังใบนี้ก็ตั้งอยู่ตรงโต๊ะที่แม่อ้อยตั้งของอะนะคะ คือแบบกำลังให้ข้าวเด็กๆ ก็หันไปมอง พอดีสายตาหันไปมอง เอ้า คืออะไร พอดูชัดๆ น่ะค่ะ นี่รกของเขา อันนี้ลำตัวคือยังอยู่ใน ใน ถ้าเป็นคนก็ถุงน้ำคร่ำอะนะคะ ยังอยู่ในถุงอยู่เลย อ่ะ หน้าตา คืออ่อนมากอะ แม่ก็เป็นงงว่า แมวตัวไหน มาออกลูกเอาไว้ แม่โพนี่ไม่ใช่แน่นอน เพราะแม่โพนั่งอยู่ค่ะ ก็ปกติ นุ่มนิ่ม ก็เป็นแมวสาว ไม่ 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 ไม่มีอาการอะไรทีนะคะ ส่วนแม่หลงไม่ต้องไปคิดเลย ไม่ใช่แน่นอน ถ้าสงสัยที่สุดก็คือแม่นายอะค่ะ อืม นี่ค่ะ เป็นงงมาก แต่ แต่ว่า เมื่อวันก่อนแม่ได้น้องลูก ลูกกอกแมวมาใช่ไหมคะ สองตัวที่ว่าแม่ลงคลิปให้ดูน่ะ พอวันที่หนึ่งนะ แม่ก็ถูกเลขท้ายสองตัวนะคะ ไม่ใช่เลขท้ายเลยเนาะ เขาเรียกเลขล่างใช่ไหมคะ หนึ่งสี่ แต่ก็ถูกจี๊ดหนึ่งภาษาแม่นั่นแหละเนาะ เพราะแม่เป็นคนไม่เล่นหวยอะค่ะ แต่แม่ซื้อหนึ่งสี่ก็ได้นิดหนึ่ง นิดหนึ่งจริงๆ <laughs> เพราะคนไม่เล่นน่ะเนาะ ก็ซื้อเล่นๆว่าเออเผื่อไปก็เออปรากฏว่ามันออกหนึ่งสี่ เอาก็ถือว่าโชคดีไปอย่างน้อย พอได้อาหารแม็กซิม่าสักกระสอบหนึ่ง <laughs> ถ้าซื้อเยอะมันก็ถูกเยอะแหละเนาะ แต่เสียดายเงินไง เป็นคนที่ เป็นคนที่เสียดายเงินมากค่ะ ถ้าเรื่องแบบนี้เนี่ย แม่อ้อยจะ จะ จะขี้เหนียวเอาง่ายๆ เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องที่ว่าจะรวยเพราะถูกหวยนี่คงจะเป็นไปได้ยากแน่เลยชีวิตนี้ คิดแล้วคิดอีกอะ ถ้าจะซื้อหวยเนี่ย เป็นคนไม่ ไม่ ไม่เล่นนะคะ ก็เลยได้มาแค่นิดเดียว พอได้ซื้อแม็กซิม่าให้ลูกๆ <laughs> เดี๋ยวแม่อ้อยจะพาไปชมน้องๆที่แม่อ้อยใส่พานเอาไว้นะคะ อุ๊ยชึ่ง ตัดต่อคลิปก็ไม่เป็น โอ้ด้วย เนี่ยค่ะ <coughs> เอ้ย นี่นะคะ แม่ก็ให้เขานอนอยู่ในดงขมิ้นก่อนเนาะ เพราะว่าต้องการที่จะตากเขาให้แห้งก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ ตอนแรกอะ แม่อ้อยคิดว่า แม่จะเอาแค่รกเอาไว้นะคะ จะไม่ ไม่เอาตัวน้องลูกกอกไว้ จะเอาไปฝังอะไรแบบนี้ค่ะ เพราะแม่อ้อยมีความคิดว่าจะเป็นการกักขังดวงวิญญาณของเขาหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะ เพราะเราก็ไม่มีความรู้ด้านนี้เนาะ แล้วทีนี้ แม่อ้อยก็เลยไปปรึกษาหลวงพ่อ เพราะหลวงพ่อท่านก็มีลูกกอกอะค่ะ ท่านก็บอกว่า เขาให้เรามาแล้วก็คือเขาตั้งใจให้ คือเขาให้ทั้ง คือเขาต้องการให้เราอะได้แบบนี้ในสภาพแบบนี้ มันไม่ได้เป็นการกักขังดวงวิญญาณ เพราะว่า เอ่อ ของพวกนี้เนี่ยก็คือเป็นธาตุกายสิทธิ์ ซึ่งมันมีความ เขาเรียกอะไรนะคะ มันมีคุณสมบัติในตัวของเขาอยู่แล้ว แล้วเราก็ไม่ได้เอาไปปลุกเสก ไม่ได้เป็นการกักขังดวงวิญญาณ ซึ่งเขาตั้งใจที่จะอยู่กับเราในสภาพแบบนี้ เขามาแบบนี้ก็คือ เขาตั้งใจที่จะมาอยู่กับเราในสภาพอย่างนี้ ไม่ต้องไปแยกออก แกว่าให้เก็บไว้อย่างนี้ แม่อ้อยก็เลยทำตามค่ะ ในตอนแรกก็ไม่อยากเอาไว้เนาะ เพราะว่าเรากลัวไงว่า เอ่อ จะไปเป็นการกักขังดวงวิญญาณเขาหรือเปล่าอะไรแบบนี้ค่ะ หลวงพ่อให้คำแนะนำมา แล้วก็บอกว่าให้ทำบุญใส่บาตรให้เขาบ่อยๆ อะไรแบบนี้ค่ะ ซึ่งแม่ก็ใส่บาตรบ่อยนะคะ ช่วงหลังเนี่ย แล้วก็เนี่ยค่ะ แม่ก็ให้เขานอนอยู่ในนี้ ก็ตั้งใจว่าจะผึ่งให้แห้งก่อนนะคะ แล้วก็ให้เขาแห้งให้ดี แล้วก็ค่อย อะไรอ่ะ ค่อยให้อัญเชิญขึ้นหิ้งอะนะคะ ค่อยห่อด้วยผ้าขาวอะไรแบบนี้ค่ะ อืม เออ เนี่ย เนี่ยค่ะ แห้ง แล้วก็เริ่มแห้งแล้ว แต่ว่าแห้งให้ดีกว่านี้เนาะ อืม ก็ไม่รู้หรอกนะคะว่า จะเป็นเรื่องจริงไม่จริงอะเนาะ แต่ว่าแบบ เราก็ อ่า ไม่ได้ทำความเดือดร้อน หรือไม่ได้ทำอะไรให้ใครเดือดร้อนอะนะคะ ก็ <laughs> มันก็อยู่ที่ อะไรเขาเรียกว่า ความศรัทธาของแต่ละคนอะนะคะ ถ้าเกิดว่าคนที่ไม่นั่นก็คิดว่างมงาย <laughs> แม่อ้อยก็ไม่เคยมีกับเขาหรอกค่ะ นี่แหละค่ะ เพิ่งจะเห็นเพิ่งจะได้ ก็ยังไม่ค่อยมีความรู้ก็เลยเอาไปปรึกษากับหลวงพ่อค่ะ แม่อ้อยก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ